สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมมีบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอครับ พรรคพญานาคราช หน้านี้นอกจากเป็นหน้ามะม่วงกับหน้าทุเรียนออกตลาดแล้ว ยังเป็นหน้าพรรคการเมืองออกดอกด้วย ฉะนั้นจะเห็นหลายๆพรรคต่างทยอยเปิดประชุมใหญ่ประจำปีตามกฎหมายกำหนด ไม่แค่นั้น ยังมีพรรคเปิดตัวใหม่อีกเรื่อยๆ อย่างเช่นพรรคสร้างอนาคตไทยของคุณอุตตมะสนธิรัตน์ที่มีคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นว่าที่นายกของพรรค ความจริงก็ไม่ได้ตั้งใจจะคุยเรื่องพรรคการเมืองหรอก เผอิญเห็นมุมขำๆ ก็เอามาคุยซะเลยในวันที่ไม่รู้จะคุยอะไร คือเมื่อวานวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกห้า พรรครวมพลังประชาชาติไทย เขาประชุมใหญ่ประจำปีกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นหัวหน้าพรรคและประธานที่ประชุม ดอกเตอร์อเนกเนี่ยไม่ต้องแนะนำหรือต้องอธิบายสรรพคุณนะครับ เพราะทั้งตอนเป็นอาจารย์มหาลัยและตอนเป็นรัฐมนตรี ด้วยวิสัยทัศน์และผลงานท่านตอบโจทย์อนาคตประเทศเห็นชัด ขณะนี้ผ่านการยกระดับคุณภาพการศึกษามหาลัย ทำให้ทั้งอาจารย์และนักศึกษาที่สนสาระมีชีวิตชีวามุ่งมั่นในการพัฒนาชาติมาก เมื่อวาน ดอกเตอร์อเนกกล่าวเปิดประชุมตอนหนึ่งว่า ถ้าไปถามอธิการบดีทุกมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ทั้งมหาวิทยาลัยของรัฐและเอกชน ทุกคนล้วนพอใจและชื่นชมกับผลงานของรัฐมนตรีอว หรือหากไปถามอาจารย์มหาวิทยาลัยและนักศึกษา ต่างก็พอใจกับผลงานของกระทรวง นอกจากนั้น ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง อาทิ นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีก็พอใจที่เราปฏิรูปได้เร็วขนาดนี้ ซึ่งวงการอุดมศึกษา ห้า ปีที่แล้ว เราพูดว่าอุดมศึกษาไทยจะไม่ทันโลก แต่เราเข้ามาเพียงแค่สองปี เราสามารถเปลี่ยนสภาพดังกล่าวได้ทั้งหมด ตอนนี้อุดมศึกษาไทยวิ่งฉิวแล้ว เรายึดมั่นแผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี ซึ่งภายใน สิบห้า ปีข้างหน้า ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อว ต้องเป็นกระทรวงแห่งการพัฒนาที่ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ส่งแนวคิดในการส่งยานอวกาศไปสู่ดวงจันทร์นั้น ก็จะเป็นการส่งสัญญาณว่าเราเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เมื่อพรรคของดอกเตอร์อเนกประกาศ Go to the Moon เสร็จ ก็ประกาศเปลี่ยนชื่อพรรคและโลโก้พรรคใหม่จากรวมพลังประชาชาติไทยเป็นพรรครวมพลัง Action Coalition Party โลโก้พรรคใช้รูปพญานาคสีเหลือง มีลายเส้นสีม่วง ตัวอักษรพอพานสีเหลือง อยู่กึ่งกลางเหนือลำตัวพญานาค พื้นหลังพญานาคเป็นวงกลมสีม่วง ล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาว มีตัวอักษรชื่อพรรครวมพลังด้านบน ชื่อภาษาอังกฤษ Action Coalition Party อยู่ด้านล่าง และมีขอบสีม่วงล้อมรอบวงสีขาวอีกชั้น ดอกเตอร์อเนกบอกว่าการเปลี่ยนชื่อพรรคเป็นพรรครวมพลัง เพราะชื่อพรรครวมพลังประชาชาติไทยตอนต้นเป็นการทำให้ครบเนื้อหาสาระที่สุด แต่คนจำยาก เราก็เลยตัดเหลือพรรครวมพลัง ส่วนสัญลักษณ์หรือตราพรรคของเดิมก็สวยงาม แต่ตอนนี้เราต้องเลือกตั้งครั้งหน้า น่าจะมีพรรคการเมืองเพิ่มขึ้นอีก ก็จำเป็นที่จะต้องมีวิธีบอกประชาชนว่าไปเลือกพรรคที่มีสัญลักษณ์ที่ประชาชนเห็นได้ชัด จึงทำสัญลักษณ์เป็นพญานาค เพราะมีพลังและปกป้องพระพุทธเจ้าได้ จึงเป็นสัญลักษณ์ว่าพรรคเราจะพิทักษ์ธรรม พิทักษ์สิ่งที่ถูกต้อง ส่วนตัวย่อจะใช้คำว่ารอพอ ซึ่งจะทำให้ประชาชนจำง่ายขึ้น ผมฟังแล้วก็อมยิ้มหัวเราะชอบใจอยู่คนเดียว ดอกเตอร์อเนกคล้ายดูยากเข้าใจยาก แถมขัดแย้งกันในตัวเองอีกต่างหาก คุณจะสร้างยานอวกาศไปดวงจันทร์ แล้ววันนี้บอกเหตุผลที่เปลี่ยนชื่อพรรคและโลโก้พรรคว่าจะเป็นพรรคพิทักษ์ธรรม ใช้พญานาคเป็นโลโก้ เพราะพญานาคมีพลังและปกป้องพระพุทธเจ้าได้ ทำเอาคนชื่อสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกต.หีบแตก รีบยื่นที่คนอื่นโพสต์ถึงเรื่องนี้มาแชร์ต่อทันทีว่า ผู้ใช้ชื่อธนากร วงปัญญา ที่โพสต์ภาพโลโก้พรรครวมพลังประชาชาติไทย ที่เปลี่ยนโลโก้และชื่อพรรคเป็นพรรครวมพลัง พร้อมระบุข้อความว่า นึกถึง สองถึงสาม อย่าง หนึ่ง ยาสตรีเพ็ญภาค สอง ไม้ขีดไฟ สาม งูตัวพ่อ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วล่ะเนี่ยคุณสมชัย สงสัยมียาดี เห็นหน้าตาอ่อนกว่าวัยลงทุกวัน เอาแต่เพียงหน้าตาเถอะนะ ส่วนสติปัญญาความคิดไม่ต้องก็ได้ ที่ดอกเตอร์อเนกบอกเหตุผลในการเปลี่ยนชื่อพรรคนั้นผมชอบแฮะ ชอบในความเป็นคนซื่อตรงต่อการคิดการทำของตัวเอง บนความเป็นนักวิชาการหัวรุ่นใหม่แต่ใจรุ่น นวัตกรรมสังคมชาติด้วยปฏิบัติการเป็นจริงบนฐานกระทำเอาอนาคตชาติอนาคตประชาชนเป็นตัวตั้งยึดชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นเสาเข็มค้ำ นักปฏิบัติการการเมืองมันต้องแบบนี้ เรียนสูงรู้สูงทางทฤษฎีมีเยอะแยะไป แต่ที่เรียนสูงรู้สูงเอาที่สูงนั้นมาคลุกคลีกับคนที่เรียนน้อยรู้น้อยพูดให้ชาวบ้านฟังง่ายๆเข้าใจง่ายๆเห็นง่ายๆอย่างที่ด็อกเตอร์เป็นอยู่ทำอยู่มันมีน้อยและหายาก ที่เห็นก็ด็อกเตอร์อเนกนี่แหละคนหนึ่ง นายสมชัยก็เรียนสูงรู้สูงนะ แต่ทำไมมองว่าที่ด็อกเตอร์อเนกบอกพญานาคมีพลังปกป้องพระพุทธเจ้าได้จึงนำมาเป็นโลโก้พรรคว่านั้นเป็นเรื่องตลก ล้อเลียนไปถึงขั้นเปรียบเทียบกับยาสตรีเพ็ญภาคบ้างไม้ขีดไฟตราพญานาคบ้างงูตัวพ่อบ้าง รู้ไหม ทัศนคตินั้นต่ำต้อยต่ำทรามมาก ก็จะบอกเป็นเกร็ดความรู้ให้ติดตัวนายสมชัยไว้นิด พญานาคที่เกี่ยวพันทางพระพุทธศาสนานั้นแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่คือ ตระกูลวิรูปักษ์พญานาคสีทอง ตระกูลเอราปก พญานาคสีเขียว ตระกูลฉัพพยาปุตตะพญานาคสีรุ้ง ตระกูลกันหาโคตมะพญานาคสีดำ เจ็ดพญานาคที่ปกป้องพระพุทธเจ้าที่เป็นที่รู้จักกันดีนั้นก็มี กาลนาคราช มุจลินนาคราชนันทโทปนันทนาคราช นาคนาคราชเอรกะปัตตนาคราช ศรีสุทโธนาคราชและศรีสัตตนาคราชในบทสวดมนต์ในพุทธประวัติและตามพระสูตรต่างๆมีอยู่มากมาย เรื่องพญานาคเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาคนพอมีการศึกษาบ้างน่าจะรู้นะ ไม่ใช่ว่าเห็นใครพูดใครอ้างถึงพระพุทธเจ้าถึงคำสอนทางพระพุทธศาสนาก็หัวเราะเยาะว่าเป็นคนเชยเป็นพวกโบราณ แต่ถ้าอ้างซิเซโรอริสโตเติลเพลโตเอ็กไวนัสโบแดงโทมัสฮอบแม้กระทั่งแชงนุสขวัญใจปิยบุตรนั่นก็เถอะโหทรงภูมิเป็นคนรุ่นใหม่เท่เป็นบ้า อ้าว ลองอ่านนี่สิว่าคนพูดด้วยข้อความเหล่านี้รุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าคุณสมชัยด้วยลองทายดู ศาสนาในอนาคตจะต้องเป็นศาสนาสากล ศาสนานั้นควรอยู่เหนือพระเจ้าที่มีตัวตน และควรจะเว้นคำสอนแบบสำเร็จรูปที่ให้เชื่อตามเพียงอย่างเดียวและแบบเทววิทยาคือแบบพึ่งเทวดาเป็นหลักใหญ่ ศาสนานั้นเมื่อครอบคลุมทั้งธรรมชาติและจิตใจจึงควรมีรากฐานอยู่บนสามัญสำนึกทางศาสนาที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ต่อสิ่งทั้งปวง คือทั้งธรรมชาติและจิตใจ อย่างเป็นหน่วยรวมที่มีความหมาย พระพุทธศาสนาตอบข้อกำหนดนี้ได้ ถ้าจะมีศาสนาใดที่รับมือได้กับความต้องการทางวิทยาศาสตร์ใหม่ ศาสนานั้นก็ควรเป็นพระพุทธศาสนา รู้ไหมครับ ใครคือผู้พูดข้อความนี้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ศาสดาวิทยาศาสตร์ของมนุษย์ในศตวรรษที่ ยี่สิบ นั่นไงล่ะครับ สูงสุดทางวิทยาศาสตร์ของไอน์สไตน์ คืนสู่สามัญด้วยศึกษาและยอมรับคำสอนของพระพุทธองค์ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ